สวัสดีครับทุกท่าน ผมออยนะฮะ จากเพจ มึงเพี้ยนไปแล้วนะฮะ จะตั้งเพจใหม่ฮะชื่อเพจมึงเพี้ยนไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ พายเรือคายักอยู่ ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ หลงทางแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะไปภูเก็ตต่อว่าจะไม่ขับรถแล้วนะฮะว่าจะพายเรือออก อันดามันนะฮะ แล้วก็ ไปถึงภูเก็ตเลยนะครับ ให้ดูวิวนะฮะ ให้ดูวิว อ๋อสุดยอด กลับกล้องยังไง กลับกล้องไง กลับกล้องไม่ได้เหรอ ก็ดูวิวไปแล้วฮะ อ่ะดูซะ นะฮะครับผมออยจากเพจมึงบ้าไปแล้วนะครับ